สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเปิดกล่องของสะสมอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาชมช่องเปิดกล่องของสะสม เป็น อาจจะยังไม่คุ้นนะบางท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะ สำหรับช่องเปิดกล่องของสะสมก็จะมีของสะสมมากมายหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของสะสมเครื่องใช้ไม้สอย วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่ง มีความน่าสนใจแล้วก็ผมเห็นว่ามันมีเรื่องราวนะ ก็เลยเอามาทำเป็นคลิปนะในช่องเปิดกล่องของสะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชม แอคชั่นฟิกเกอร์นะจาก ทีวีซีรีส์ของญี่ปุ่นนะฮะ ชื่อโชเซจินเกรนเซเซอร์นะฮะ สำหรับ เกรนเซเซอร์นี่ก็เป็น หนังฮีโร่แปลงร่างนะทีวีซีรีส์ฮีโร่แปลงร่างของโตโฮกับ konami นะฮะ ซึ่งเป็น โตโฮเนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ผู้สร้างก็อดซิลล่านั่นเองนะฮะ konami ก็เป็นบริษัทนะฮะทำของเล่น นะครับ สำหรับตัวนี้คือ แอคชั่นฟิกเกอร์นะครับ ชื่อเซเซอร์ทาเลียสนะฮะทาทาทาริออสนะครับเรียกยากนิดนึงนะครับ ก็ เป็น ตัวละครใน ชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือโชเซจินเกรนเซเซอร์นะฮะผมจะเรียกสั้นๆว่าเกรนเซเซอร์แล้วกัน มันก็เป็นทีวีซีรีส์เรื่องแรกเลยนะครับของโตโฮ konami ที่ทำออกมา คล้ายๆกับ ซูเปอร์เซนไตทางฝั่งโตเอะกับบันไดนะฮะ ซึ่งแต่ว่ามันมันมันทำทีหลังออกมา นาน หลังจากเพราะว่าทางเซนไตซูเปอร์เซนไตของฝั่งโตเอะกับบันไดอ่ะเขาทำมานานแล้วนะสำหรับไอ้ตัวนี้ก็ เกนเซเซอร์นี่เป็นทีวีซีรีส์ชุดแรกของเขาที่เป็นฮีโร่แปลงร่างของโตโฮกับ konami นะฮะ ซึ่งเข้าฉายเขาฉายในญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะฮะถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ สำหรับ ทีวีซีรีส์ของโตโฮ konami ที่ทำมาเป็นฮีโร่แปลงร่างเนี่ยก็จะมีสามซีรีส์นะฮะ ซีรีส์แรกก็นี่ฮะ โซเชจินเกนเซเซอร์เนี่ยนะ ตัวนี้นะเซเซอร์ทาทารอสเนี่ยนะ แล้วก็ซีรีส์ที่สองคือเกนไซจินจัสติไลเซอร์นะ แล้วก็ซีรีส์ที่สามก็คือโซเชอิอันไตเซเซอร์เอ็กนะฮะซึ่งเป็น ลักษณะเป็นทีวีซีรีส์ที่เป็นฮีโร่แปลงร่างนะฮะ สำหรับ สำหรับเกรนเซเซอร์เนี่ย ในเนื้อเรื่องก็จะเหมือนกับ แบ่งนักแบ่ง ฮีโร่เป็น สี่เผ่านะก็จะมีดินน้ำลมไฟ แล้วในแต่ละเผ่าก็จะมี ฮีโร่หลัก เป็นหัวหน้าเผ่าอย่างตัวนี้ เซเซอร์ทารอสเนี่ยก็จะเป็น เผ่าไฟนะก็จะเป็นธาตุสี่ธาตุนั่นเองฮะดินน้ำลมไฟนี่เป็นธาตุไฟนะ แล้วในเผ่าไฟเนี่ยก็จะมีนักรบอีกสามคนนะทั้งสี่เผ่ารวมกันแล้วก็จะมีนักรบสิบสามเอ่อสิบสองคนนะโทษทีครับก็จะเหมือนเป็นจักรราศีนั่นเองนะฮะ ใน ก็มีสิบสองราศีนั่นแหละ ทีนี้เรามาชม ข้างในกล่องกันนะครับนี่นะของ konami เซเซอร์ทารอสนะฮะ ก็ผลิตจาก เอ บี เอส เนี่ยฮะ พี วี ซี เอ ที บี ซี เนี่ย เป็นแอคชั่นฟิกเกอร์ที่ อย่างว่านะครับมันมีอายุแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันฮะว่ามันจะมีสภาพยังไงนะฮะ สำหรับทีวีซีรีส์นี่ก็ฉายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอนด้วยกันนะครับ เอาละครับนี่นะฮะของ konami อ่ะเดี๋ยวดูกล่องรอบๆก่อนนะฮะนี่นะมัน นะครับ ด้านหลังนะฮะนี่นะเป็นตัว แอคชั่นฟิกเกอร์ นะฮะ ก็ทำมาจาก พี วี ซี เอ บี เอส นะฮะตัวสีแดงนะครับ สำหรับกล่องนี้เนี่ย มันผ่านการเล่นมาแล้วนะเพราะว่า ปัจจุบันมันก็ ของไม่ครบนะฮะอาวุธมันไม่ครบฮะแต่เรามาดูข้างในกันนะ วันหนึ่งมันเคยทำหน้าที่เป็นของเล่นมาแล้วนะ แต่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมันกลายเป็นของสะสมไปแล้ว มาดูกันนะครับข้างในมัน นี่ เหลือแต่ตัวแล้วนะครับ เซเซอร์ทารอสนะฮะนักรบเผ่าไฟนะครับ จริงๆมันต้องมีธนูอยู่ตรงนี้นะครับมันหายไปนะแล้วตรงนี้เป็นอาวุธประกอบธนูนะฮะ ก็มาดู ครับมันอ่านี่ตัวนี้ หัวหมุนได้นะครับ ไหล่ขยับหมุนได้ข้อศอกขยับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็หัวเข่าขยับได้นี่นะครับ เท้าเท้าขยับไม่ได้เอาขยับได้ขึ้นลงนะครับ นี่นะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะก็ เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วสิบเก้าปีแล้วนะ เพราะว่าทีวีมันฉาย สี่สิบหกถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ เพราะนั้น เนี่ยนะดูข้อต่อนะยังสามารถขยับได้อยู่ มันเคยผ่านการเล่นมาแล้วนะเนี่ยอาวุธมันไม่ครบฮะจริงๆมันต้องมี ธนูฮะ เนี่ยนะ เป็นธนูเนี่ยนะเขาจะเอามาใส่ ตัวนี้ ประกอบกันแล้วก็เป็นธนูนะ ไม่เป็นไรฮะ มันได้ทำหน้าที่ของเล่นมาอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ ถึงแม้อาวุธมันจะหายไปนะฮะ ก็ดูแต่ตัวมันก็ยังถือว่า สมบูรณ์ทีเดียวนะฮะ นี่นะฮะ แอคชั่นฟิกเกอร์ จาก เกนเซเซอร์นะฮะ เป็น หนังฮีโร่แปลงร่างนะที่ออกฉายของบริษัทโตโฮกับ konami นะฮะ ร่วมมือกันผลิตนะ แล้วก็ของเล่นก็อย่างที่ว่านะ konami นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับท่านที่เข้ามาชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องเปิดกล่องของสะสมด้วยนะครับ จะได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่นะฮะ สำหรับ ที วี ซีรีส์ เกรนเซเซอร์ นะฮะ ตัวนี้คือ แอคชั่นฟิกเกอร์ เซเซอร์ ทารอส นะฮะ นักรบ เผ่าไฟนะ เป็นหัวหน้านักรบเผ่าไฟนะ ด้านหลังนะครับ ก็สีสันก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับ โทษทีครับ เสียงซาวด์แทร็ก ผ่านมา สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วนะฮะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ มาชมกัน อีกช็อตนึงนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะฮะ อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆนะครับ ติดตามชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ ขอลาไปด้วยภาพ เซเซอร์ทารอสนะจาก ทีวีซีรีส์ เกรนเซเซอร์นะ นะครับ มันยืนลำบากครับ ก็เลยต้องนั่งครับ